ตู้อบลมร้อนสแตนเลส12 ถาดนะครับ ตัวนี้จะส่งถึงคุณมนทิตานะครับอำเภอชาติการจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็จะเป็นตู้สแตนเลสนะครับ ภายในจะเป็นสแตนเลส ภายในจะเป็นสแตนเลสนะครับ การใช้งานก็ต่อแก๊สนะครับ ต่อหัวแก๊สเข้า เรามีหัวแก๊สให้1หัว นะครับ มีหัวแก๊สให้เวลาใช้งานก็ เปิดแก๊สปรับแก๊สตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิด แล้วก็เปิดเบรกเกอร์ เพื่อให้พัดลมมันดูดอากาศออกนะครับ ความชื้นมันก็จะขึ้น ตัวปล่องนี้ก็เปิดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ จะได้ระบายอากาศความชื้นในเตาออกนะครับเครื่องก็จะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มอเตอร์ใช้มอเตอร์มิซูครับผม เปิดอย่างนี้ครับง่ายๆแบบนี้นะครับ ก็จะมี เกจวัดอุณหภูมินะครับ เกจวัดอุณหภูมิก็จะคอยบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิในเตาเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ก็ประมาณ 30 กว่าองศานะครับ ก็เป็นอุณหภูมิปกตินะครับ วงในนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นถาดสแตนเลสนะครับ เครื่องเก็บไว้ข้างในก็จะมีฝุ่นนิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นเครื่องใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยววันพรุ่งนี้จัดส่งให้ครับผม ขอบคุณครับ